สวัสดีค่ะ วันนี้คอมเมนต์รีวิว มารีวิวสินค้านะคะ เอ่อ วันนี้ไม่ได้มารีวิวเองหรอก เดี๋ยวจะให้แฟนเป็นคนพูดนะคะวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะ อันนี้ค่ะ วันนี้ก็มีพวกทางกรอง แล้วก็มาน้ำตกนะคะ เนี่ยค่ะ มีทางพ่วงด้วย มีทางเดียวด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้แฟนเป็นคนบอกนะคะว่าติดตั้งยังไง มีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ
อันนี้ผมก็โอโนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องการวางระบบน้ำยังไง อันนี้ตามสูตรของทางร้านนะครับ อาจจะไม่เหมือนของทางร้านอื่นๆ อันนี้คือประสบการณ์ของทางร้านนะครับ ที่ติดตั้งมาหลายๆบ่อ แบบนี้นะฮะ ก็จะมีเป็นชุดสองถัง ชุดหนึ่งถัง กองขนาด ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ มันเหมาะสำหรับบ่อประมาณเมตรยี่สิบ แล้วก็สูงสัก ห้าสิบเซนอะไรประมาณนี้ฮะ ที่ผมเคยเลี้ยงมาแล้วมันเอาอยู่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นชุดเนี่ย ชุดถังเดียวนะครับ ขนาด ยี่สิบห้า ลิตร แต่ถ้าเราใช้สองถังก็ได้เหมือนกัน มันก็จะดีขึ้นมาอีกประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะดูแบบบ่อเล็กกระทัดรัดนะครับ แบบเล็กๆ สองถังเหมือนระบบเต็มๆหน่อยนะครับ นี่เรามาดูถังกันก่อนเลยมีอะไรบ้างนะครับ มาดูถังอันแรกก่อน ชุดแรกก็จะเป็นชุดถังกรอง ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นน้ำเข้าข้าง เข้าข้างล่างนะครับ แต่ มันเข้าไปแต่มันจะมีงอตัวหนึ่งลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อดันน้ำขึ้นมาข้างบนแล้วออกตัวนี้ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูก็ได้แป๊บหนึ่ง พอดีอันนี้คือใช้งานจริงฮะ นี่มีผ้าสแลมครับ น้ำมันจะมีงอลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตัวนี้ พอดี พอดีชุดคือทั้งชุดเนี่ย ชุดนี้ชุดนี้พอดีว่าผม มีบ่อข้างบ้าน บ่อผสมปูนกลมๆนะครับ วันนี้ชุดนี้หมดเลย เป็นชุดใช้งานแล้วนะครับ เลยเอามาลองเอามาขึ้นรีวิววันนี้ เพราะว่ามันมีชุดใหญ่ทำติดมาด้วยก็เลยเอามาใช้ก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีแบบนี้ เข้าหกหุ่นนะครับ เข้าน้ำเข้าถังหกหุ่น น้ำทิ้ง อันนี้คือวาล์วน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สับทิ้งได้เลย แล้วก็มีสายยางหรือต่อท่อออกไปทิ้งก็ได้นะครับ นี่ก็คือวาล์วน้ำทิ้ง อันนี้คือน้ำออกนะครับ น้ำออกใช้เป็นนิ้วสองนะครับ แล้วก็ลดออกมา ลดออกมาเป็นสี่หุ่นนะครับ เพื่อใส่ม่านน้ำตก ถ้าลดมันก็จะมันก็จะดีนะครับทำให้น้ำมัน อ่า เขาเรียกกันละโฟดีนะครับ ก็เลยต้องลดออกมา จากนิ้วสองลดมาเป็นสี่หุ่นนะครับ เพื่อกระจายน้ำออกมาน้ำตกประมาณนี้ ลักษณะของอ่างแรกก็คือน้ำจะ ลงมา ข้างล่างแล้วก็กระแทกพื้นแล้วก็ตีวนนะครับ ตีวนมาแล้วก็จะมาเข้าพวกนี้ ตัวสะดือแล้วก็ตัว skimmer นะครับ ชุดนี้ก็อ่างขนาด เมตรอ่าอ่าเมตรอ่าร้อยยี่สิบนะครับ สูงห้าสิบ ด้านข้างก็ ห้าสิบเซนนะครับ สูงห้าสิบเซนห้าสิบเซน แล้วก็ ชุดนี้ผมเอามาใช้ปั๊มที่ตัวนี้ ดับเบิลยู พี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ก็จะได้ หน้า น้ำไหลหน้าหน้าม่านน้ำนะครับ ประมาณ น่าจะ เท่าไหร่เนาะเก้านิ้วมั้งประมาณเก้านิ้ว ประมาณเก้านิ้วนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีเป็นเซตแบบถังกรอง ถังเดียวก็มีขายแล้วก็เป็นเซตทั้งชุดเลย ม่านน้ำตกปั๊มน้ำ แล้วก็วัสดุกรองก็มีหมดเลย ทางร้านก็จะมีสายยางให้ไปด้วยนะครับ สายยางทางร้านก็จะเป็นหกสายยางหกหุ่น อ่ายาวเมตรห้าสิบนะครับ แถมไปด้วย ประมาณนี้ อันนี้คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็สวยนะครับ เล็กๆ แล้วดูชุดที่สองครับ สอง สองถังพ่วงนะครับ นี่ ก็จะจะใช้ปั๊มเป็น ดับเบิลยู พี สี่พันห้าร้อย นะครับ ดับเบิลยู พี สี่พันห้าร้อย น้ำก็จะไหลจาก ปั๊มน้ำขึ้นมาสายยาง แล้วก็เหมือนกันครับ เหมือนกับตรงนู้นเลยน้ำจะ เข้าข้างเข้าข้างอ่าเหมือนข้างบน แต่มันก็จะมีท่อข้างในยิงไปข้างล่าง ดันน้ำขึ้นมาแล้วก็จะมาเข้าตัวตรงตรงกลางนะครับ มันจะมีงองอก่อนตัวหนึ่ง งอรับน้ำเข้ามาแล้วก็ เข้ามาตรงช่องอันที่สองถังที่สองก็จะมี เป็นงอลงเป็นท่อลงมาอยู่นะครับ เพื่อให้น้ำเข้าข้างล่างปุ๊บแล้วก็เลี้ยวลงมาแล้วก็ดันน้ำขึ้นมาแล้วออกตัวนี้ ครับจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะหน้าหน้าม่านก็สิบสองนิ้วนะครับ เป็นสิบสองนิ้วประมาณนี้เลย กว้างเท่ากันครับอ่า กว้างห้าสูงห้าเป็นนิ้วนะครับ แล้วก็ยาว สิบสองนิ้ว ประมาณนี้ ชุดนี้ก็จะดูเอ่อเขาเรียกว่า ดูเต็มนะ เพราะว่ามันดูเป็นสองถังมันดูเต็มดู แมทกับบ่อชุดนี้ดีนะครับ ผมว่าสวยดีนะครับ แล้วก็ชุด skimmer สะดือเทียมเราสามารถเลือกเล็กกว่านี้ได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้มันจะ ที่จริงแล้วตัวจานอ่าสี่นิ้วเนี่ยครับ ตัวจานสี่นิ้วนี่ อ่ามันต้องอ่าเขาเรียกอะไรมัน มันต้อง มันต้องใหญ่กว่านี้ครับมันต้องบ่อใหญ่กว่านี้ มันต้องบ่อสักอ่า สองเมตรอะไรขึ้นไปฮะ แต่อันนี้มันพอดีผมตัดมา เป็นตัวนี้เนาะ พอดีว่าจะส่งลูกค้า เลยเอามารีวิวก่อน อันนี้มันก็จะดูแบบดูใหญ่ไปนะครับถ้าถ้าแบบถ้าใหญ่ไปมันก็ดูไม่สวยนะครับมันดูแบบ เหมือนใหญ่ไปเนาะว่ามันใหญ่ไป จริงจะมีเล็กกว่านี้จะเป็นเล็กประมาณนี้ก็ได้แต่ผมเอาให้ดู นี่แบบนี้ก็ใช้ได้ครับสำหรับปั๊มเอ่อ ดับเบิลยู พี สี่พันห้าร้อย นะครับตัวแค่นี้ก็ใช้ได้ เล็กๆแค่นี้มันจะเล็กกว่ากันเยอะเลย นี่ฮะ มันก็จะทำให้เหมือนจะดูแบบ ดูไม่ค่อยเห็นอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่ครับมันก็จะดูเห็นปลา มันก็จะเด่นไปทางปลาเยอะกว่าแต่ เซตนี้เหมือนจะเด่นพวกอุปกรณ์ซะเยอะหน่อยเพราะว่ามันมี มีชุด skimmer สะดือเทียมมันซึ่งใหญ่หน่อยนะครับ นะมันใหญ่หน่อยนึงใช่ฮะ แต่ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีวาล์วน้ำทิ้ง แต่ชุดนี้จะเป็นนิ้วสองเนาะน้ำออกแต่ตัวนี้จะเป็นตัว นิ้วครึ่งเพราะว่า มันต้องมันแรงน้ำมันเยอะขึ้นนะครับ ถังชุดนี้ใช้ ใช้กับปั๊มได้สูงสุดตัว ห้าพันสองร้อย ครับ ของโซโบ ไอที่ปั๊ม ห้าพันสองร้อย ไอ้ ดับเบิลยู พี ห้าพันสองร้อย นะครับ ถ้า เจ็ดพัน เจ็ดพันสองร้อย มันจะแรงไปน่าจะล้นกองครับ ประมาณนี้เลย ก็จะมีน้ำทิ้งอ่าพ่วงกันนะครับ น้ำทิ้งก็จะเป็นน้ำทิ้งสี่หุ่นเหมือนตัวนั้นแหละน้ำทิ้งออกมาแล้วออกตรงกลางนะครับอันนี้ก็ฝั่งนี้เหมือนกัน เปิดฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้คือถังนี้ ถังนี้นะครับอันนี้คือถังนี้ แต่เราก็หาเดินท่อออกไปนะครับ ก็จะง่ายๆหน่อยนะครับไปข้างหลังเลย การล้างกองก็ง่ายๆครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีวาล์วน้ำทิ้งกันหมดแล้ว นี่ชุดนี้ ชุดนี้การถ้าเราจะวางน้ำไหลนะครับทำไมผมไม่วางไว้ตรงกลางใช่ไหมครับเพราะว่า ผมจะให้น้ำมันมันไหลลงมาเหมือนแบบ เหมือนมุดเหมือนตีวนนะครับไหลมาแล้วก็กระแทกตรงนี้ มันจะมีมวลน้ำนิดๆเห็นไหมฮะมันจะเห็นไหมนะ ฮะเป็นคลื่นๆน้ำนะครับแสดงว่าน้ำมาถึง พอชนปุ๊บมันก็จะหมุน หมุนไปหมุนไปแล้วก็ ชนปุ๊บพอชนปุ๊บมันก็จะเข้าตัวนี้แล้ว แล้วก็ที่เหลือบางทีไม่เข้ามันก็จะมาเข้าตัวนี้ด้วย แล้วก็ไปหมุนไปใหม่ ลักษณะเป็นแบบบนหมุนครับมันก็จะทำให้เก็บได้ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ อ่าชุดนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกตัวนี้ก็ ประมาณนี้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันครับผมเลยวางข้างๆเหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลย ทางนั้นเราก็จะมีเป็นสองขนาดนะครับ ตอนนี้ จะมีเป็นถังเดียว แล้วก็สองถัง อุปกรณ์ก็มีนะครับ มีเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Shopee แล้วก็ Lazada ไว้ให้นะครับ จะมีอุปกรณ์พวกนี้แหละ มีหมดเลยครับ ทั้ง skimmer แบบนี้ แล้วก็เป็นหัวแบบนี้ หรือขายเป็นหัวเป็นชิ้นก็มีนะครับ มันก็จะมีตัวต่อปากปั๊มให้ด้วยนะครับ ทุกทุกอ่า ถ้าสั่งเป็นชุดก็จะมีตัวต่อปากปั๊มให้ด้วย นี่แบบนี้ โอเคนะครับ วันนี้ ช่วงนี้ก็ถ้าผมถ้า YouTube อ่าคอมเมนต์รีวิวก็จะมักจะเป็นผมนะครับ จะมารีวิวเพราะว่า ช่วงนี้แฟนไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่ที่จะออกมาครับ พอดีมีลูกนะครับ นี่ประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมไปดูว่าชุดเนี่ยมันเหมาะสมกับขนาดไหนนะครับ แบบ ที่คนสั่งไปใช้เยอะที่สุด แล้วก็ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ ถามว่าบ่อนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปั๊มขนาดนี้ แต่ส่วนมากทุกคนจะใช้กระบอกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือบ่อที่ใช้จริงนะครับ ที่ว่าเป็นถังกอง หนึ่งถัง เนี่ยผมใช้ตัวนี้ครับ พอดีผมอยากให้ขึ้นตะไคร่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นตะไคร่แล้ว อีกประมาณไม่กี่วันก็จะขึ้นนะครับ ตะไคร่ดำๆเขียวๆเนาะ อันนี้เป็นดำๆอยู่เดี๋ยวก็ ขึ้นตะไคร่เขียวนะครับ นี่อันนี้ผมก็ให้ให้อาหารนะครับ อันนี้ก็ ให้อาหารกัน นี่ ก็เป็นพวกปลาทองแล้วก็โคเมด โคเมดที่ว่า ที่มีลูกตอนนู้นครับ ผมก็ <laughs> เพาะแจกลูกค้าแถวๆนี้ด้วย นะประมาณนี้ ส่วนมากเลยครับเห็นเขาใช้กันกับพวกกระบะผสมปูนเนี่ยเยอะที่ถังเดียวนะครับ ที่เป็นถังเดียวนะ หรือสองถังสองถังใส่ก็ได้เหมือนกันครับ ไม่ ยิ่งยิ่งถังเยอะมันก็จะสะอาดนะครับ มันก็จะยิ่งแบบ เหมือนรักษาน้ำได้ดีขึ้นนะครับ คุณภาพน้ำก็จะดีหน่อย นี่ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้จริงนะฮะนี่ใช้จริงเลย ที่เป็นถังเดียวที่ผมเอายกไปนะครับ ยกไปรีวิววันนี้นะนี่ โอเคครับเดี๋ยวผมพับ ไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะดูชุด น้ำตกนะครับ อ่านี่ครับผม ก็ อันนี้ผมอยู่ที่โคราชนะครับ โคราชเผื่อใครอยากมา หรือว่ามาหาสินค้านะครับ ก็มีอยู่นะ หน้าร้านก็ หน้าร้านก็จะเป็นแบบเป็นบ้านปกตินะครับทำที่ทำในบ้านครับก็มีแบบทั้งขายส่งขายปลีกมีหมดนะครับ ทั้งถังก็มีขายส่งแล้วก็อุปกรณ์ skimmer สะดือเทียมก็มี ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาสินค้าอยู่นะครับ มีหลายๆตัวเดี๋ยวก็ได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ ผมอยู่โคราชก็อยู่จอหอนะครับ โคราชจอหอ ผมบ้านผมจะติดทาง ถ้ามาจากกรุงเทพคือทางไปขอนแก่นครับ อยู่ติดกับทางถนนใหญ่นะฮะ เผื่อใครขับผ่านไปผ่านมาก็ลอง ทักมาสอบถามได้นะครับมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นไหมอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเขาก็จะสั่งกันใน Shopee นะครับเป็นร้านของผม Shopee Lazada นะฮะ โอเคครับตามนี้ครับฝากไว้นะครับ ร้านโอโน่นะครับ ประมาณนี้ฮะอุปกรณ์ เซตนี้ก็สวยนะครับเซตสองถังก็สวยนะครับ โอเคครับวันนี้คอมเมนต์รีวิวก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ